โอเคก็ขอกราบพบกับพี่หมอนทีวีครับวันนี้เกิดเรื่องใหญ่ทะเลาะกันนะ
ต้องบอกว่าต้องว่าพี่ดีว่าพี่อันว่าอามีว่าพี่เฟือง
เดี๋ยวอัดพี่โดมเลย เดี๋ยวอัดพี่โดมกัน
ขอกางเกงหน่อยฮะขอ
ไม่ต้องมาพูดนะ
เดี๋ยวให้เล่น
เด็ด
เดี๋ยวให้เล่น
เจ็ด ใช่แล้วใส่เกียร์ ผมใส่หนัง ฮะอะไรนะหนังอะไรนะ ใส่หนังอ่ะโอ้ยเดี๋ยวนี้
ไปโชกุน
แม่งเดี๋ยวนี้ใส่หนัง
โอเค
ก็จะมาประจานคนนี้อ่ะ
โอเค อย่าไปด่าพี่โดมเลย อุ้ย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  เดี๋ยวเราจะตั้งแนวนอนนะครับ
บ้ามึง
คุณแกบอกจริงไหม
จริง
แกบอกจริงไหม
ไม่ ไม่อย่าถามพี่ป้าดู กูจำ
ไอ้เมื่อกี้กูสตันเลย
จำ กูจำเขียวกูงงกูนึกว่าอะไร
เดี๋ยวแกล้งทำเป็น
โชกุนเข้ามาในบ้านคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยว
โอเค
เกี่ยว
เอ่ม โอเค โอเค ตอนนี้เขาไม่ให้เราพูด เดี๋ยวอัด ตัดคลิปไปตอนหนึ่ง โอเคนะครับ ตอนนี้กลับมาเหมือนเดิม ก็มันยังไม่เปิดประตู
สองนาทีผ่านไปแล้ว
สองนาทีแล้ว
ไอ้ป้า
เข้ามาคนเดียว
ป้ามานี่เดี๋ยว
อ๋อ คนนี้พี่ดูแล้ว คนนี้เขาดูแล้ว แกงเฮียเทวี โอเคนะฮะ เมื่อกี้เข้าไปดู ดูครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง แก๊งเด็กยิ้ม โอเค
ดูดูเขาฟัง
ไม่รู้ ว่าทำไม
สงสัยคลิปนี้ถ้านานถ้าสิบนาทีเมื่อไหร่ผม ไม่รู้ <coughs> นครพี่ขอกินบ้าง
อันนี้เนื้อ
เออไม่เป็นไร
เผ็ดโคตรเลย นี่เผ็ดกว่าซี ซีดะเผ็ดกว่าใช่ไหม
อืม น้องไม่ต้องอายกล้องนี่พี่อัดคลิปอยู่
พี่ตัดคลิปพี่ตัดคลิป
อืม อืม คลิปนี้ ก็คนอาจจะไม่รู้เรื่อง ก็ขออภัย ไปดูหลังบ้าน
ห้ามแลห้ามแล
ขอขอพูดหลังบ้าน ไปหลังบ้านหลังบ้าน
ทำไม
พวกพี่ทีมกับพี่โดมทุกคนอะไรไปหลังบ้าน
ไซโค
โอเคเดี๋ยวเราจะไปหลังบ้านกัน โอเคเราได้ยินเสียงเขาพูดกันแล้ว โอ้ เดี๋ยวเสียงดังไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะส่อง โอเคครับเราเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอีกมุมหนึ่ง สวัสดี พวกพี่เฟืองก็มา
ไม่น่ากูไม่รู้อ่ะมีผมก็ตีดานกูไม่ของ
เฮ้ย พี่เฟืองไม่รอกันเลย <laughs> ไอ้ยังไม่รอกันเลย
ใครบอกว่าวะ
พี่โดมพี่โดม
อะไรทะเลาะกันแล้วเหรอ ได้ยินเสียงดังในครัว
วิ่งกัน
เขาคุยกัน
หนึ่งฟีฟ่าพี่ดีมพี่โดมจบคุณสี่คน
สี่คน
ไม่ไม่รู้ใครเป็นคนนำทะเลาะ
วิ่ง
ไปดิ
วิ่งกัน
นะพี่วิ่งก่อนลูก
ผมวิ่งคนที่สอง
ไม่รอ ไม่รอกันเลย
ถ้าเหลือแล้วใครก็ไม่วิ่งอ่ะไม่
โอเคฮะ
เดี๋ยวไปไหวไหม ไปไหวไหม
แต่แต่เงียบๆจะไปไป
ไม่เอาเลย
เราจะไปอีกไหมอ่ะ เราจะไปอีกไหมวะ แต่พวกเราถอดรองเท้า
เมื่อกี้วิ่งสุดชีวิตเลย ไอ้เหี้ยนี่กู
หนูว่า
ไปใหม่ไปใหม่ไหมไปใหม่
แต่อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
เหมือนตอนอยู่ที่ภูเขาอะไร มึงไม่ช่วยออกมาแล้ว
ข้ออะไร โอเค ก็
ถามถามทำทำเป็นถามว่าดูอะไร
ดูอะไรอ่ะ กะลันดูอะไร โอ้ อ่ะลูกสาวลูกสาวผู้พัน
อ๋อ
ลูกสาวผู้พัน
ดมเขา
ใครเคาะวะ ฮะ พี่โด่งมาพี่ฟัง
น่าจะใช่
น่าจะใช่ เพิ่มนานพอสมควร แปดนาทีแล้วเนี่ย
ก็ อะไรดมว่ามันไปในตู้
เชื่อมาของพี่เป็นแบบนี้
ใครเคาะอะไร
กูก็กูเคาะเอง
พวกเราไม่ได้เคาะหลายครั้ง
มันก็ป้องป้องป้อง
แล้วใครเคาะหลายครั้งอ่ะ
อ้าวคุณเป็นเซียนอ่ะ
โอเค
หาพวกแล้วนะไอ้